มาส่งแม่เข้านอน แม่จ๋า แม่จ๋า กินให้อิ่มนะครับ กินให้อร่อย แซ่บๆ นอนหลับฝันดี กินเต็มที่เลย อืม แม่จ๋า หลับฝันดีครับ หลับฝันดีครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่าน สวัสดีครับ